เรานะคะก็ได้สอดรับได้มานั่งอยู่ณที่แห่งนี้แล้ว
จะ นำมา
ประชาคมอำเภอเมืองเลยจังหวัดพจน์จรูญพงศ์นะคะได้
และกระทรวงมหาดไทย ได้แจ้งให้ทุกจังหวัดและอำเภอดำเนินการ
มานาน และเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาความไม่ปลอดภัย อีกทั้งหนี้นอกมาตรการช่วยเหลืออันประกอบด้วยการลงทะเบียน โดยให้ศูนย์ดำรงธรรมทุกอำเภอเป็นเปิด การดำรงชีวิตที่ถูกต้องและมีความสุขที่เพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วน
อย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ที่บูธเดี๋ยว
ที่เหลือคือลงทะเบียนแล้วเนาะ อ๋อยังไม่มานะคะหาเก้าอี้มานั่งเลยนะคะเดี๋ยว เอานั่งตรงกลางเลยอ่าคุณแม่อ่าเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้เมื่อกี้ที่ว่าโอเครอสักครู่ที่เข้าสู่ตลาดนัดแก้หนี้ของจังหวัดเลยเรานะคะที่คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ คิวที่สองอันนี้รอได้เลยนะคะเดี๋ยวจะ
ที่ได้มีการจับมือกันร่วมมือกันที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง